ไอ้นวลในชอบของอันเนี้ย
ไอ้นู่นเขาเอาแล้วตั้งสามร้อยกว่า
เขาแบบนี้บอก
เซ็นเหรอ สดเลยสดเลยเขาโอนเงิน
เขาชอบแบบนี้เลยนวล
วัยรุ่นที่โชดมไม่นอนไหน
ซ้ำเด็กนี้
สวยสวย
การแท้แท้ที่แปลว่า
เนี่ยสวยเลย
จึงอยากถามทวงถึงเหตุผลที่ห่างหาย เหมือนตั้งใจลืมกัน ประคองคืนวันอยู่เติมฝัน อาการเงียบไปสื่อความหมายบอกคือสัญญาณ ใหญ่ ได้ยินที่มีเวลาให้ใจ ถึงบ่มีเวลาให้เจอ ในใจเสมอ บอกใครให้รอลืมแล้วบอก
ขายแต่ละวัน
มึงกลางกลางเอาแม่กลางนะ ตัวละร้อยโลนึง
เนี่ยอันนี้เป็นชุดเซฟเนี่ยร้อยห้าเก้า
ขนอนเลยเป็นเมืองขนอน
ลดได้ร้อยห้าสิบ
คุณพี่ชื่อคุณพี่อะไรครับ
อ๋อเพชรเมืองเป็นราชเสนาค่ะ
ครับ เป็นคนบ้านฉลีกเราเนาะ
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นการขายเสื้อผ้าใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะ ขายเสื้อผ้า
อ๋อครับ อาชีพเสริม
ใช่ค่ะ
ครับ หลังจากอ่ากรีดยาง โอ้ครับ เกี่ยวข้าวเสร็จ
ใช่ค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ในแชทก็มีค่ะ ในเฟซ
ไม่สับไปอาจารย์
อันนี้ไปรับมาจากไหนครับคุณพี่
อ๋อ มาจากลูกสาวค่ะ
ลูกสาวจากกรุงเทพส่งมาให้
ใช่ค่ะ
โอ้ครับ
ซื้อจากเขารับเขามา
อืมไปขายยังไงครับนี่
อ๋อ ใส่ซาเล้งแล้วก็เปิดหัวลำโพงวิ่งขายแถวหมู่บ้าน
โอ้
ตามหลังคาบ้าน
วันหนึ่งได้เยอะไหม
ก็วันนี้ได้สองพัน
โอ้ถือว่าเป็นรายได้
วันนี้ได้สองพัน
รายได้ดีนะครับ
วันวันนี้เงินสดได้สองพัน
โอ้ขายทั้งเซ็นด้วย
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเซ็นวันนี้คือเงินสดเลยค่ะ
ปาดครับ
เมื่อใครเขาถามช้ำแล้วยัง คนอยู่เป็นต่อที่มีลมหายใจ แปลว่าไม่เจ็บรู้ไหม เมื่อความเป็นเรามีเงา ความหมายไม่มี
ที่เป็นเบอร์ไว้นะ
คนอยู่เหมือนตอที่มีลมหาย ไม่มีน้ำใจ อยากถอนตัวจาก
ส่วนใหญ่จะขายในหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ขายในหมู่บ้าน
หัวใจ
โอ้
ก็กลัว
วนไปวนมาแถวนี้
จ้ะ
อันนี้เริ่มนานหรือยังครับ
อ๋อ นานแล้วค่ะ
ขายนานแล้วเนาะ
อาชีพเสริมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณเพื่อน
ใช่ค่ะ
ความคิดถึงไปด้วยหรือเปล่า ฝากสายลมหนา
อันนี้ซี่นี่ซี่
ว
แค่
ให้ถาม
เออเนี่ยเดบเลยซ้ำ
คนไกล
นะคะสินค้าราคาถูก
ห่วงใย ติดต่อบ่ได้
ช่วยอุดหนุนได้นะคะ จาก
ลบกันจากใจแล้วละบ่ ยัง
น่ารักเนี่ย
บาครั้ง
แต่
ยามท้อ
กูไปเลย
ขอยื่นมือมาฉุดดึง
นี่แค่ร้อยยี่สิบเอง
ตัวเท่าไหร่คะเนี่ยร้อยยี่สิบ
ชิวๆร้อยยี่สิบเองค่ะ
รักร้อยยี่สิบบาท
ก็ถือว่าเป็น
ที่อื่นไม่ได้นะ
อ่าวิถีทางนะครับในการทำมาหากินนะครับในยุคโควิด
อันนี้
สวยอะใช้ดีผ้าดีมาก
แบบนี้นะครับ
ใช่
เลย
ซักง่าย ใส่ละอุ่นด้วย
เดี๋ยวดูอ้วนเลยนะ
เออ นี่สวยเธอ
ลองทำ
ใช่
เออ
ใจมองเธอ
เป็นกำลังใจ
น่ารัก
แบบที่
มันมี เออนะโอ้ยพอดีเป๊ะเลยสวยอ่ะ โอ้ย
ดีผ้านิ่มมาก
ใช่ ได้ซื้อได้เสร็จแล้วติดใจถามหาแม่
เสื้อตัวนี้อ่ะ
ใช่เออ เป็นชุด
คิดถึงอ้ายเด้อ
เป็นชุดแบบนี้อ้ำ
ยังหา
ใส่นอน
บ่เจอยังลบความหลังที่ฝังติดตรึง
ต้องใส่นอนเราใส่ขับรถ ไปเมืองไงมั้ง
ต้องไปดูคือเป็นข้องแต่ห้ามเอง
จนเจ็บอก คอยถามใจท้อ
แต่กินเกรงใจนะ
พอยังคิด
ชิมแล้วก็กำลัง ได้ก็แต่เปรียบเตี้ยและกระหัวชิม
บ่ตก จะนานแค่ไหน
เอาแบบไม่เลย
เออ เออทีพอดี
แล้วไอ้สักหับไอ้จุดๆแม่เลยมั้ง
หับไอ้ที่นอนอ่ะ
นี่
ไหนไหน
ตัดสินใจแล้ว ว่าจะไปจากกัน
นี่
เออซ้ำว่ะ
สิ่งนี้ที่ทำต่อใจเมื่อว่า
โอนะโอนะ
ผ้าเนื้อดีมากเลย
เอา อยากให้เป็น
วิ่งจ็อกกิ้ง
เป็นแบบนั้นใช่ไหม
จริงๆเนี่ยมีสีเนี่ยมีชุดนี่
อยากจบ
ชุดเดียวกันเองลายเดียวกันนะดูดีดีดิ
แม้พรุ่งนี้
เสื้อตัวกั๊กข้างในด้วยไง
ว่าอ้ายขาดเขา
ตัวเมื่อกี้เออ
บ่ได้
เออเนี่ยตัวนี้นี่
ถึงน้ำตาบ่พอ
นี่ไงเนี่ย
เนี่ยใช่มันเป็นเสื้อตัวข้างในแล้วก็
สิไหล
เออ
จะเป็นเสื้อข้างข้างนอกไง
แค่ไหน
ก็เองใส่